ฝนตกครับฝนตกพี่น้องฝนตกคนก็ยังแน่นอยู่นะครับพี่น้องคนก็ยังถ่าเบิ่งรอผลงาน
ถ่ายจะข้าวเด้อ
หน้าเวทีคือเก่าครับ
ครับผมถ่ายจะข้าวครับ FC ครับโอ้ยเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับขอบคุณพี่น้อง เดี๋ยวฝนหยุดเขากะเล่นต่อคือเก่า นะพี่น้องสบายใจได้ครับผมพี่น้องสบายใจได้ เดี๋ยวขอเวลากับนักดนตรีกลางเต้นแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวขอให้นักดนตรีกลางเต้นแป๊บหนึ่งครับ เมื่อคืนนี่ก็แข่งฝนอยู่เบิดคืน บ่น่าสินำมาเลย บ่ได้คิดฮอดจักเม็ด เดี๋ยวขอเวลาพี่น้องแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวขอเวลากับทาง อาจารย์นักดนตรีเพิ่นแป๊บหนึ่งเนาะ จากหันเฮาก็สิได้ ทำการแสดงต่อ หวังว่าบ่มีผู้ใดสาบทสาบานดอกตี้
ฝนตกคนก็ยังหลายคือเก่าครับพี่น้อง
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรีครับผมแฟนๆ
รอฝนหยุดนะครับพี่น้อง หมอลำก็สิเต้ยต่อ
ครับพี่น้อง FC ครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะกับทีมงาน อุตส่าห์ว่ามื้อนี้สิรอดแล้วเด้ แต่แล้วเพิ่นก็นำมาคือเก่าครับ
ฝนตกพี่น้อง
สุดท้ายก็นำมา เดี๋ยวฝนอ่อนลงสักหน่อยเขาก็เล่นต่อครับ ได้ ครับผม เมื่อคืนนี่ก็แข่งฝนอยู่เบิดคืน เดี๋ยวขอจัดนักดนตรีแป๊บหนึ่งครับ น้องๆเราก็เตรียมตัวเลยเด้อลูกเด้อ standby ไว้เลย ครับ เป็นอย่างกันทั้งนั้น เป็นอย่างกัน ช่วยๆกัน มาหาพี่น้องจักบาทก่อน พอท่านเมื่อตี อย่าเป่าเมื่ออยู่น้ำกันเอาผู้ใดเปิดอีหยังมาในมองนี่ ปาดมากินง่ายถ้ามองรีฝนแหม ตามอัธยาศัย เล่นอยู่ครับน้องลาเล่นอยู่ครับเล่นอยู่เดี๋ยวรอให้ นักดนตรีครับผมเดี๋ยวเพิ่นกางเต็นท์แป๊บหนึ่งครับคือระหว่างช่วงคีย์บอร์ดเนาะอุปกรณ์การเล่นของ ดนตรีอันถึงน้ำคืองานต่อไปจบเพื่อจบตั้งแต่มื้อนี้ละ
ฝนตกพี่น้อง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตครับผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับผมครับเล่นในพี่น้องเบิ้งแท้ละบ่เศร้าหุ้ย ลืมปักตะไคร้ให้ บาด ขันเจ้าบ่ปักมันดีแล้ว ขันเจ้าปักจังมันจะเกิดอีหยังขึ้นแล้วพี่ ว่าไงครับ อ๋อมักผู้ยิ่งกินเราเว้ย คอยกับมักคือกันผู้ยิ่งกินเรา ครับ ครับผมเดี๋ยวบอกพระเอกเพิ่นจัดให้เด้อ <laughs> หัวยัง ขอบคุณพี่น้องครับเดี๋ยวผลชาติอาจารย์เราเสร็จหรือยังอ๋อกำลังสิเสร็จกำลังสิเสร็จครับเดี๋ยวกำลังกางเต็นท์ซอยกันครับผมพี่น้องใจเย็นๆเด้อเดี๋ยวขอเวลาเซฟอุปกรณ์ครับกางเต็นท์เขามีกันหลายคนอยู่ดอกกางซอยกันครับแป๊บเดียวเสร็จครับเสร็จแล้วเราก็เล่นต่อเนาะขอบคุณพี่น้องที่เข้าใจเด้อครับขอบคุณแฟนๆครับให้เศร้าบ่เศร้าดอกบ่ต้องห้องใส่ดอก <laughs> ให้เศร้าบ่เศร้าเมื่อคืนนี่ก็เล่นแข้งฝน ฮอดตี 1ครับมื้อนี้ตี 3มาไปสิเก่งกว่ากัน มา เอาขอเสียงคนหนีผัวมาเที่ยวหน่อยแล้ว ขอเดี๋ยวเห็นขอว่ามันโสดว่าแม่นตัวนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรีครับขอบคุณแฟนๆครับว่าไงครับ อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเดี๋ยว เอาเตรียมตัวเลยครับผมเตรียมตัวเลยแดนเซอร์เราเตรียมตัว ศิลปินว่าไง เอาขั้นหกบอกมาเฮาบัดที่นี่ เมื่อคืนนี่กับกังหมอยู่หมดคืน เสร็จจากเวทีนี้ครับ แล้วอีกอยู่2คืนครับที่มาทำการแสดงอยู่ทางภาคตะวันออกแน่กทมแน่ครับฝากพี่ฝากน้องน้ำเด้อครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับขอย้ำพี่น้องวันที่ 21 กันยายนที่จะถึงกับเปิดฤดูกาลกับผู้ใดไปฮอดไปเว้นกับสิได้เต้นรถแห่อยู่ประมาณ3คันครับผมคันละชั่วโมงกว่าๆครับจากนั้นคำมาปุ๊บทำการแสดงต่อด้วยสาวน้อยเพชรบ้านแพงศิลปินหลากหลายศิลปินบ่ว่าสิเป็นเพชรสหรัฐบ่ว่าสิเป็นแมนมณีวันครับบ่ว่าสิเป็นทางด้านทีมงานโตเกียวมิวสิกครับมาสั่งสรรค์กันในคืนนั้นครับซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดออนไลน์ครับ149 บาททักเข้าไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอดีตสาวน้อยลำเพลินโชว์ภายใต้บริหารคนคนเดียวกันครับคือบอสโจยมนินทร์และเฮียหน่อยหมอลำไอดอลครับสั่งสรรค์ความมวลเสือกับพี่น้องเอาเช็คกล่องได้เลย โอเค มีความมั่นใจแล้วใช่ไหม <laughs> ก็ต้องตกใจครับผมเล่นต่ออยู่แล้วครับเล่นต่ออยู่แล้วครับผมใจเย็นๆเดี๋ยว ขอเช็คดนตรีเช็คไลน์ให้เรียบร้อยแป๊บนึงเนาะ โอเค หยุดแล้วศิลปินขึ้นเลยนะครับด้านหลังเลยเนาะเตรียมกันได้เลยครับเข้าสู่บรรยากาศความสุขความสนุกสนานคัดสรรใหม่กับพี่น้อง มันตกแห้งเขาเบรกไว้ มันตกคอยเขาเหรียญต่อกับ บรรยากาศเย็นๆว่าไงครับ เจ้าของรถยนต์ฟอร์ดทะเบียน7กไก่ดอเด็ก5041นะครับกรุณาไปขยับรถท่านด้วยฟอร์ดนะครับ7กไก่ดอเด็ก5041ครับเป็นรถของผู้ใด ครับขอความกรุณาไปขยับรถให้ด้วยครับขอบคุณมากครับเดี๋ยว ให้ทางทีมงานเพิ่น เช็คไล่ต่อสายไล่เรียบร้อยเมื่อกี้นี่ถอดไว้ ครับผม